วันนี้ผมจะมาใช้นักเตะสไตล์ Defensive Fullback ในตำแหน่ง Center Back ในทีมของผมทั้ง สอง ตัว ก็คือเอามาเล่น off style นั่นแหละง่ายๆ แต่ว่าถึงแม้จะ off style แต่ว่าก็มีค่าพลังที่จะสุดโหดในตำแหน่ง Center Back และเราก็จะไปลองของกันใน rank พันเก้านิดๆกว่าๆ
โอเคทุกคนวันนี้ก็มาอยู่เกม eFootball อีกเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นนักเตะตำแหน่ง Center Back ของผม เป็นตำแหน่ง off style นะ Defensive Fullback ทั้งสองตัวมาเล่นตำแหน่ง Center Back เลย ซึ่งผมก็จะใช้เป็น สอง ตัวนี้แหละเป็นปาวาล่างเนี่ยร่างแพ็คธรรมดาแล้วก็โทมิ ผมอัพประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ค่าพลังที่ได้มันก็จะประมาณนี้อืมผมอัพเป็นเซนเตอร์แบ็กจ๋าๆเลยแล้วก็เนี่ยมันจริงๆ ถ้าตำแหน่งนี้มัน bug อยู่มั้งมันน่าจะประมาณร้อยสองใช่ไหม ซึ่งเอาจริงๆ ผมไม่เคยเล่นแบบว่า off style ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสองตัวพร้อมกันเลยว่ะผมไม่รู้นะว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าอ่ะ มาเกมแรกเลย โอ้โหสี่ตัว ยืนเรียงหน้ากระดานไป อือหือ ดี เอ้า ล้ำปะวะโด เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ โดนง่ายเกิน เบนชาแมงดิ โอ้โห มึงส่งบอลอย่างนี้ไอ้เป้ อุ้ย กระแทกอย่างนี้ ดี โอ้โห ติดได้ไง เซฟได้เฉยเลย มาที่ปาวาดี เฮ้ย วิ่งแซงได้ไงวะ มาวินยอด โอ้โห ดีว่ะปาวา โอ้โห เดมาโก้ ดี โอ้โห กองโต้ดิ ไม่ล้ำไอ้น้อง ไม่ล้ำไอ้น้อง เอาไปก่อน ดีว่ะโทมิ วิ่งโคตรไว โอ้โหดีจัดลูกนี้เอ้ากองโต้โอ้โห ดีโอ้โหปาวาดีว่า ไม่ดีแล้วลูกเนี้ย เอาได้อยู่ โยฮันโอ้โหครับ โอ้โหปาวาของดีจัด เอา โอ้โห เออ ดีมง โอ้โหเนเวส โทมิโอ้โหมึงแพ้จะรั่ว เอ้ยโอ้โหมันรั่วมันผ่านมาหมดเลยเนี่ย ดีโอ้โหโทมิดี หนึ่งนาที โอ้โหหมดเวลาไม่ทันว่ะโอเคมา โอ้โหเกมนี้เจอตึงว่ะ ดี โอ้โหพาเมอร์วิ่งสอด ปาวาต้องโอ้ ทำไมเนมาตัวนี้มันหม่งดีจังวะ เฮ้ย แย่แล้วมึง นี่ไงปาวา โหแต่ปล่อยหลุดมาขนาดนี้ได้ไงวะ เออ โอ้โห อึ๊บเฟกช็อตแล้วยิงโอ้โห ที่มีตั้งเยอะตั้งแยะเนมาตัวนี้มันหม่งดีเกินไปเปล่าวะ อุ้ย ส่งต่อเปล่า เบลิโกเบลิโกเหรอ เฮ้ยโอ้โห อะไรวะน้า ปาวา โอ้โหเยล่าแม่งดักเอง เอ ไอ ฟรานเชสโกตติ เฮ้ยลูดิเกอร์มาไวเกิน ดี โอ้โหเซฟาน ดี อย่า เอ็มบัปเป้โอ้มงสู้ใครดี ยิงวู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวนแล้ววิ่งวนแล้ววิ่งแล้วยก ว่าละโทมิเอาไปไปชงเขาอีกสวย อืม โอ้โห โอ้โหรอดด่าอีกดีนะแก้ตัวได้ อ้าวลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ เซฟานไฟช้าเกิน เฮ้ยไม่ฟาวหรอลูกนี้ อ้าวรั่วนะเงี้ยรั่วนะเงี้ย โทมิเอา เฮ้ยเฮ้ยบุกมาเต็มเลย โอ้โห อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อย อย่าบอกนะโอ้เรียบร้อยโรงเรียนจีนออกเลยมา วี เอ็น เอ็น อะไรวะน้อง โอ้เบเคนบาวเออร์ เฮ้ยโอ้ตรงนี้ดีจัด อุ้ย ก็มีแค่นี้ก็มีแค่นี้แหละ เบนชาแมงดี โอ้โหอุ๊ย อ้าว เฮ้ย เสียของเลยว่ะ ดีโอ้โหโทมิแก้ตัวว่ะ โอ้โหส่งบอลไม่ดีเลยว่ะลูกนี้เอาได้อยู่วิทมา โอ้โหโคตรดีอ่ะปาวา ดักเปล่า เอา โอ้โหพี่เจ้าเอ้า กอตาคูต้า อย่ามงโอเค โอ้โหวันวิท อ่าดักอยู่ไอ้น้องโอ้โห เด ตัวลุกโคตรเยอะเลยว่ะ แซงได้ปะได้ได้ โอ้โห ดักดีเกิน อืมก็รู้แล้วล่ะว่าจะแทงโอ้โหโทมิทำได้ดี โอ้โหน่าจะส่งว่ะลูกเนี้ย ไม่น่าเล่นเลย โอ้โหมึง จะรั่ว เฮ้ย แปลกๆนะ ดีมากโทมิ โอ้โหจะรั่วเกมดีปะวะ โอ้โหจะไม่ส่งจังหวะเดียวพ่อเอาไป ไม่ส่งกูไม่ส่ง ลูกนี้กูส่งยิงเรียบร้อย โอ้กว่าจะมาไอ้คนนี้เขาเล่นดีวะหรือผมเล่นอ่อนเองวะ นี่ไงโทมิดี เอา ดักไอ้น้องมง แทงโอ้โหสูงไหมไม่ถึงเอ้ยได้อยู่ หาเมิดโอ้โห อ้าว โอ้โหตำนานแมนยูนะเว้ย ก็แทงไงก็รู้ว่าจะแทง เรียบร้อยแล้วชนะแล้วเกมนี้ เรียบร้อย เนี่ยก็ผมเล่นไปสามเกมเนี่ยก็เกมแรกเสมออีกสองเกมชนะนะ เสมอมันลบไปห้าแล้วก็มันได้ก็ได้มันชนะมาสองก็เลยบวกมาเป็นพันเก้าเจ็ดเก้านี่แหละ โอเคทุกคนก็จบไปนะสำหรับการเล่นเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นออฟสไตล์เนี่ย defensive full back ก็ถามว่าเล่นได้ไหมเอาจริงผมก็ไม่ได้เล่นใน rank ต่ำนะผมก็ว่าผมก็ rank ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ในการที่จะมาเล่นตัวพวกนี้เอาจริงผมว่ามันเล่นได้นะแต่ว่ามันต้องวิ่งเก้าสิบนะทุกคนแล้วก็ค่าพลังเกมรับอ่ะมันก็ควรจะเก้าสิบหมดเลยนะแต่ผมมีความแอบรู้สึกว่าแผนผมมันเล่นยากหน่อยนะเพราะว่ากลางรับผมมันตัวเดียวไงถ้ากลางรับอีกสักตัวหนึ่งเป็นแบบว่า สี่สองเนี้ยแผนอะ ผมว่ามันน่าจะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะแต่ถามว่าใช้ได้ไหมผมบอกเลยว่าใช้ได้ใช้ได้สบายเลยแหละก็โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับวันนี้ไว้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
I never thought I'd feel like this. Ooh, I never thought I could.